สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งในวันที่ 24 มกราคม ปี 2567 นี้ ก็จะเป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสนั้นมีกำลังวังชา เดินหน้าเป็นปกติ จะส่งผลทำให้แต่ละลัคนาราศีได้รับอิทธิพลบวก ได้รับคุณได้รับประโยชน์จากดาวพระพฤหัสบดีอย่างเต็มที่ค่ะ เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรเดินหน้าเป็นปกติในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ได้ทำการโคจรเดินหน้าเป็นปกติแล้วในครั้งนี้นะคะหลังจากที่ดาวพระพฤหัสท่านโคจรวิปริตมานานเกือบ5 เดือนเต็มทั้งการโคจรพักองศาและทั้งการเดินมนรวมๆกันไปแล้วเกือบ5 เดือนถือว่าเป็นระยะเวลานานเลยนะคะจะตีไปก็คือเกือบครึ่งปีกันเลยทีเดียวในช่วงก่อนหน้านี้ที่ดาวพระพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของคุณได้ทำการโคจรอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาแม้ว่าดาวพระพฤหัสจะเป็นราชาโชคได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งก็จริงแต่ดาวท่านโคจรวิปริตนะคะอย่างที่บอกไปก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเรื่องให้เสียทรัพย์เสียเงินมีเหตุที่จะมีคนมาบั่นทอนเกี่ยวกับการเงินการทองมีความอืดมีความล่าช้าในเรื่องของการเงินรอคอยเงินจากลูกค้ารอคอยเงินจากลูกหนี้ก็ไม่ได้สักทีบางคนมีคดีความเกี่ยวกับการเงินเข้ามาเกี่ยวกับการแบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์นะคะหรือว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของเงินก็เป็นไปได้และชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆคนหลายๆท่านในระยะเวลาที่ผ่านมาคุณมีเกณฑ์เป็นหนี้นะดาวกระดุมพระโคจรมาเป็นอริแบบนี้อาจจะได้กู้ธนาคารขอสินเชื่ออาจจะเป็นช่วงที่คุณกู้ซื้อรถกู้ซื้อบ้านลักษณะนี้ก็เป็นไปได้แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะคะเราก็ต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าหนี้ที่คุณก่อมานั้นเป็นหนี้ดีหรือหนี้เสียนั่นเองค่ะและในช่วงวันที่ 24 มกราคม ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 24-25 มีนาคม ปี 2567 ดาวพระพฤหัสบดีดวงนี้ได้ทำการโคจรเดินหน้าเป็นปกติอยู่ที่ราศีเมษเหมือนเดิมอยู่ในเรือนอริเหมือนเดิมค่ะดาวปุตตะและดาวกระดุมพระโคจรมาอยู่ในเรือนอริและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคก็จะมีข่าวดีทางการเงินเข้ามาคุณจะได้จัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองแต่อย่างไรก็ตามเมื่อดาวกระดุมพระอยู่ในเรือนเสียเหตุที่จะต้องใช้เงินก็ยังมีอยู่มากเหตุที่จะทำให้คุณต้องเสียเงินก็ยังมีอยู่มากชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับเรื่องของสุขภาพ การเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวคุณเอง การเจ็บไข้ได้ป่วยของลูกหลานบริวารหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณสัตว์เลี้ยงแบบนี้ก็ได้นะคะก็ต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีหรือไม่เช่นนั้นมีเกณฑ์เสียเงินไปกับเด็กนะคะอาจจะมีเด็กมาหลอกหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์จ่ายเงินไปกับลูกหลานเยอะหรือเสียเงินไปกับลูกค้าลักษณะนี้ก็ได้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีหนี้มีสินอยู่ช่วงนี้เหมาะมากนะในการปลดหนี้ในการโปะหนี้หรือชำระหนี้ไม่อย่างนั้นนะคะมันจะมีรายจ่ายเข้ามาถ้าคุณจะแก้เคล็ดคุณต้องเอาเงินไปชำระหนี้เลยหรือใช้เงินในการทำประกันชีวิตเลยแบบนี้นะคะชาวพิจิกต้องระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะเพราะดาวพระพฤหัสบดีถือว่าเป็นดาวของผู้ใหญ่นะคะเป็นดาวของครูอาจารย์เป็นดาวของคนที่มีอายุมากกว่าคุณประมาณนี้แล้วเมื่อเขาโคจรมาอยู่ในเรือนอริคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกผู้หลักผู้ใหญ่จับผิดเพ่งเล็งหรือมองไม่ดีนะคะมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือเป็นช่วงที่คุณนั้นทำความดีกับคนไม่ขึ้นทำคุณไม่ขึ้นทำบุญไม่ขึ้นประมาณนี้ค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเลิกทำบุญเลยไม่ใช่นะคะก็ยังทำสะสมไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าพอคุณทำดีกับใครแล้วเขาอาจจะไม่ได้ดีตอบกลับมาก็อย่าไปคาดหวังแล้วกันนะในจังหวะที่ดาวการเงินมาอยู่ในเรือนอริเรือนเสียแบบนี้ต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงค่ะ อย่าไว้ใจใครในเรื่องของการเงินการทองและไม่เหมาะให้ใครหยิบยืมเงินถ้าคุณจะต้องทำธุรกรรมทางการเงินใดๆให้จัดการด้วยตัวเองถ้าคุณจะต้องใช้เงินไปกับเรื่องใดก็ขอให้คุณวางแผนและคิดให้ดีอย่าเชื่อใจคนอื่นเพียงแค่เขามาบอกว่าใช้เงินลงทุนตรงนี้สิดีนะทำแบบนี้สิเขาทำแล้วสำเร็จนะแบบนี้ไม่ควรเลยนะคะมีโอกาสขาดทุนแล้วก็เสียหาย กับคุณได้นั่นเองในช่วงที่ดาวปุตตะมาอยู่ในเรือนอริมันเป็นช่วงที่คุณมีความกระตือรือร้นค่ะมีความขยันมีความแอคทีฟปุตตะอริเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นผลลบอย่างเดียวนะแต่มันกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นก่อเกิดงานใหม่คุณจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาคุณจะได้จัดสรรปันส่วนในเรื่องของการงานคุณจะมีไอเดียมีความคิดที่โลดแล่น ชาวลัคนาราศีพิจิกจะเป็นจังหวะที่ชีวิตคุณเดินหน้ามันมีความกระตือรือร้นมันต่อสู้ประมาณนี้ นะแล้วในช่วงวันที่ 20 มกราคม ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงินได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากๆคือเป็นมหาจักรไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์จังหวะนี้นะคะก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้รับเงินได้รับโชคมาแบบคาดไม่ถึงได้ทรัพย์สินบางอย่างมาครอบครองคุณจะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับสิ่งสวยงามได้เครื่องประดับได้ของมีค่าได้ทองได้เพชรได้พลอยนะคะหรือได้อาหารการกินที่มันอร่อยถูกปาก นะมีคนเพศหญิงเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ หรือชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับน้ำอาหารเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคจะมีมุมที่ดีไหลลื่นดีมากๆนะคะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้ใช้เงินแบบไม่ถูกต้องด้วยนะคะใช้เงินแบบไม่ถูกต้องหมายความว่าอะไรคือคุณแอบใช้เงินโดยที่คุณไม่บอกคนใกล้ตัวซึ่งจริงๆควรจะบอกอย่างเช่นการใช้เงินไปกับบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่แล้วคุณไม่บอกแฟนประมาณนี้นะคะหรือไม่เช่นนั้นก็จะมีเกณฑ์ได้เงินลับๆได้มาจากการช่วยเหลือสนับสนุนของใครบางคน ดาวพระศุกร์ที่โคจรมาเป็นมหาจักรในเรือนกระดุมพระนี้ได้โคจรมาร่วมกันกับดาวพระอังคารด้วยซึ่งดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์เขาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะดังคำกลอนที่ว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาตรงนี้เด่นชัดมากนะคุณจะมีตัวช่วยในเรื่องของเงินเงินทองทองถ้าชาวพิจิกท่านใดขาดเงินคุณจะขาดไม่นานเดี๋ยวก็จะมีทางออกทางแก้ได้จะมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือคุณหรือว่ามันจะมีโอกาสพิเศษอะไรเกิดขึ้นนะคะส่งความน่าอัศจรรย์ใจให้กับคุณได้เลยแต่ในขณะเดียวกันชาวพิจิกจะมีเรื่องคิดมากเกี่ยวกับการเงินการทองนะคะจะมีบางประเด็นบางประการที่คุณจะต้องคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขคิดคำนวณแล้วมันยังไม่พอต้องหาเงินเพิ่มมันจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นขยันหาทรัพย์ขยันหาเงิน นะคะแอคทีฟกระตือรือร้นในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพตัวคุณแฟนคนรักหรือว่าอาจจะเป็นลูกหลานพ่อแม่เนี่ยค่ะมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับการบำรุงดูแลตัวเองนั่นเองนะคะดาวการงานโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มจะให้ความสำเร็จดีงานใดที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์จะมีความสำเร็จรวมไปถึงนายหน้าตัวกลางตัวแทนงานเจรจางานขนส่งงานที่ต้องเดินทางงานที่ต้องพบปะผู้คนต่อรองนะคะแบบนี้จะราบรื่นดีมากๆเลยนั่นเองค่ะพอเข้าสู่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นโคจรมาเป็นมหาอุดค่ะดาวพระอังคารเป็นดาวแห่งการลุยต่อสู้ความขยันขันแข็ง เมื่อโคจรมาเป็นมหาอุดแบบนี้จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ลุยเดินหน้าแล้วสำเร็จยิ่งขยันยิ่งรวย เครือข่าย connection จะเข้ามา support นะคะโดดเด่นมากดวงชะตามีพละกำลังมากขึ้น คุณจะคิดอ่านเขียนได้คล่องแคล่วเลย การลงมือทำสิ่งใหม่ คุณจะไม่กลัวกับอุปสรรค ไม่กลัวกับปัญหา คุณจะลุย คุณจะเดินหน้าและพร้อมปะทะมากๆนะคะ จะเป็นจังหวะที่ชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยได้รับกับความเติบโตและขยับขยายนั่นเองค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ